ข้าวดีดข้าวหางโผล่มาอีกแล้วไม่ยอมหายสักทีเต็มนาไปหมดทั้งทั้งที่ก่อนทำนาก็หมักฟางหมักข้าวดีดแล้วทำไมมันยังไม่หายสักทีกลับเยอะกว่าเดิมมีทั้งดีดเตี้ยดีดเสมอดีดสูงหางเตี้ยหางเสมอหางสูงหางในกอดีดในกอคำถามคือทำไมไม่หมดสักที เปลือกข้าวซิลิก้ามันหนาย่อยสลายยากเขามีเวลาฟักตัวอยู่ในดินได้นานเป็นสิบปีพร้อมจะงอกก็งอกไม่พร้อมจะงอกก็ไม่งอกนี่คือเหตุผลเลยเราหมักฟางย่อยสลายฟางมันเป็นปุ๋ยถ้าข้าวดีมันยังอยู่มาแย่งข้าวดีกินและเจริญเติบโตดีด้วยเปลี่ยนมาใช้วิธีการล่อดีไหมพี่ก่อนทำนารุ่นถัดไปเรามีเวลาพักนาสิบห้าวันสามสิบวันเนี่ยล่อโดยใช้อะมิโนไอริน บี หนึ่ง เอาไปฉีดล่อครับเพื่อช่วยให้เขางอกไวงอกเร็วงอกเยอะงอกทั้งบนดินงอกทั้งใต้ดินด้วยการใช้ล่อข้าวดีดมีวิธีแตกต่างกันถ้าข้าวดีดรุ่นนี้ข้าวหางรุ่นนี้มันเยอะกว่าทุกรุ่นเราต้องล่อหน้าดินก่อนหลังจากเราเกี่ยวข้าวไปแล้วเปิดหน้าดินออกนะครับใครเผาฟางได้เผาอัดฟางไปได้อัดนะครับเปิดหน้าดินออกแล้วเราก็ขึ้นน้ำมาพอท่วมแปลงนะครับเอาอะมิโนไอริน บี หนึ่ง ผสมน้ำแล้วก็ฉีดพ่นลงนาสิบไร่ยี่สิบไร่ปล่อยให้น้ำแห้งเองเจ็ดวันสิบวันสิบห้าวันยิ่งนานยิ่งดีครับจากนั้นมาเราก็ฉีดยาฆ่าหญ้าทำลายหรือถ้าใครไม่ฉีดก็จะตีดินทำนาตามปกติได้เลยแต่ถ้าใครมีข้าวดีดข้าวหางมีเดิมอยู่แล้วอยู่ใต้ดินเยอะจะตีดินก่อนแล้วค่อยมาล่อก็ได้นะครับแล้วก็ปล่อยให้ดินแห้งเองยิ่งนานยิ่งดีครับแกลลอนหนึ่งราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทได้ไม่เกินยี่สิบไร่นะครับซื้อยกลัง สองพัน บาทฟรีค่าจัดส่งครับข้าวดีดข้าวหางข้าววัชพืชหายนะในนาข้าวราคาข้าวยิ่งตกต่ำอยู่ด้วยใครมีข้าวดีดข้าวหางเนี่ยเครียดเลยครับผลผลิตไม่ได้ราคาข้าวไม่ได้เสียหายครับพี่ทำพื้นนาเราให้สะอาดด้วยอะมิโนไอริน บี หนึ่ง ก่อนที่จะทำนาฤดูถัดไปนะครับพี่